สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเข้ามาดูอะไรอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าหนุ่ยทำตัว LEAP ตัวนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยจากความสำเร็จตรงนี้หนุ่ยเบิกมาแล้ว สามสิบหก ครั้งนะคะ ก็คือตอนแรกอะลงทุนแค่ สองพันห้าร้อย บาท ตอนนั้นยังไม่ขึ้นเป็น สองพันหกร้อย แต่ตอนนี้เว็บ สองพันหกร้อย ก็ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง แล้ววันนี้ก็ทำงานไปแล้วนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยรายได้ก็จะเป็นที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ จาก แปดสิบสองจุดห้าเจ็ด เมื่อวานนี้ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเก้า วันนี้ อ๋อ เขามีการแพร่กระจาย ตอนที่เราเบิกเงิน สองร้อย บาทอะค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะระบบหักไป สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขาก็คืนเงินให้เรามา ห้า บาทด้วยนะ ทุกครั้งที่มีการเบิกอะค่ะ เขาจะมีรางวัลการแพร่กระจายตรงนี้ค่ะ มีรางวัลการแพร่กระจายให้เรานะคะ แล้วก็เกิดเรามีทีมงานก็จะมีรายได้โบนัสจากทีมงานด้วยนะคะ เออ บางคนน่ะเขาลงทุนแล้วนะคะ แต่ว่าเขาไม่กดทุกวันน่ะ นี่ไม่เข้าใจว่าเขาไม่มีเวลาหรือว่า <laughs> คืออย่าดูหมิ่นเงินน้อยนะ แค่ สาม บาท ห้า บาท แต่ว่าถ้ามันเป็นเวลา สิบสอง ปี คุณเอา สิบสอง คูณนะ สิบสอง คูณ สาม บาท หรือ ห้า บาท ถ้าอย่างน้อยใช่ไหม สาม บาท คูณ สิบสอง อย่างเงี้ยนะคะ มันก็ สามสิบหก นะ เออ ไม่ ไม่ใช่ มันต้องอย่างนี้สิ เดี๋ยวก่อน มันต้องประมาณว่า ยังไงนะ เดี๋ยว มันลบไงล่ะ เออ ลบตัว C นะ ก็สมมติว่ารายได้ขั้นต่ำมันอยู่ที่ประมาณ สาม บาทนะ ฟรีนะ ตอนที่เราทำเว็บฟรี สาม บาทนะ เอ่อ เขาให้เวลา สิบห้า วัน ก็อาจจะได้ สี่สิบห้า บาท อันนี้คือได้ฟรีมานะคะ แต่ถ้าเกิดบางวัน มัน มันแล้วแต่ด้วย มันแล้วแต่ว่าบางวันอ่ะ คุณอาจจะได้ สาม บาท บางวันคุณก็ได้ ห้า บาทอะนะ อันนี้มันแล้วแต่ว่ากราฟอะค่ะ กราฟของเขา กราฟของเขาว่าก็จะขึ้นลงยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางวันนี้อาจจะไม่ใช่หมวดสุขภาพ ไม่ใช่หมวดเกม ไม่ใช่การเดินทางหรือว่าอะไรวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ย มันแล้วแต่การโฆษณาของแต่ละวันนะคะ สมมติว่า ห้า บาทคุณทำไป สิบห้า วันก็ได้ เจ็ดสิบห้า นะคะ แต่บาง บางวันมันไม่แน่ไง เพราะว่านี่เคยได้ถึง สี่สิบ กว่าบาทด้วยนะคะ บางวันน่ะ มันไม่แน่นอนนะ ตรงนี้นะ การโฆษณามันขึ้นอยู่กับว่าคนเข้ามาใช้บริการแล้วก็ช่วงเวลาพีคๆด้วยนะคะ เออ บางคนกดเร็วได้มากกว่า บางคนกดช้าได้มากกว่าอะไรเงี้ย แล้วแต่ แล้วก็ในแต่ละคนก็บางวันก็ไม่เท่ากันอะไรเงี้ยนะคะ เออ แต่ว่ามันเป็นรายได้ที่ดีนะ เพราะว่าเขาให้เวลาหนึ่งปี แต่เอ่อถ้าเป็นตัวหกร้อยอ่ะ ไอจุดคุ้มทุนอ่ะ มันจะคืนทุนให้เราอ่ะประมาณสี่เดือนนะคะ แล้วก็ แต่ว่าถ้าจะคุ้มสุดอ่ะนี่นี่คิดว่าคงจะลงทุนประมาณสัก สองหมื่นนะสองหมื่นห้าอย่างเงี้ยอืมสองหมื่นห้าได้ได้รายวัน ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทอย่างเงี้ยค่ะ คุ้มมากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปทำงานประจำอ่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีการลงทุนนะ เราลงทุนในเรื่องของแรงงานแล้วก็เวลาใช่ไหมคะ ทุ่มเท นะคะ ในการที่จะเรียนรู้นะคะ กว่าเราจะผ่านโปรผ่านอะไรอีกนะคะ แต่ตรงนี้เราสามารถใช้ ชีวิตได้ฟรีสไตล์แบบ เราจะทำอะไรก็ได้นะคะ วันหนึ่งเราอาจจะทำอย่างอื่นไปด้วยนะคะ แล้วก็มีรายได้เงินเก็บจากตรงนี้นะคะ ซึ่งมันดีกว่าฝากไว้แบงก์อ่ะ เพราะว่ามันได้ ดอกเบี้ยใช่ไหม ปีหนึ่งได้ดอกเบี้ยไม่เท่าไหร่ แต่ว่าอันเนี้ยมันแบบรายวันมันได้สอง สองร้อยห้าสิบบาทเลย ลงทุนแค่ สองหมื่นห้าพัน เองนะคะ ก็เกิดว่าเราไปขายก๋วยเตี๋ยวขายอะไรเงี้ย อย่างขั้นต่ำอ่ะ เดี๋ยวนี้ก็ต้องห้าหกหมื่นนะคะ อย่างปิ้งกล้วยปิ้งอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องใช่ไหม ต้องมีเตามีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ อย่างน้อยอ่ะมันต้องมีการลงทุน แต่ถ้าเกิดของหนุ่ยเนี่ย สองพันห้าร้อย ตอนนี้ สามสิบหก เดือนเนี่ยเอามาคูณนะ กับ รายได้รายวัน เออไม่ใช่ ไอ้สามสิบหกนี่หมายถึงว่าหนุ่ยถอนมาแล้ว สองร้อย คูณ คูณกับรายได้ที่ได้มา เอ่อ สับ เอ่อ จำนวนครั้งนะคะ สามสิบหก ครั้ง คูณ สองร้อย ได้ เจ็ดพันสองร้อย ก็คือลบ ค่าธรรมเนียมไป เจ็ดร้อยยี่สิบ ก็จะได้มาประมาณ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ ประมาณ หกพันห้าร้อย เพราะว่าบางทีมันกราฟสูงต่ำไม่เท่ากัน รายได้ไม่เท่ากัน ก็ประมาณ หกพันห้าร้อย แล้วนี่ก็ สามสิบหก ครั้ง ก็ สามสิบหก อาทิตย์นะคะ แล้วอีก สี่ เดือนใช่ไหม อีก สี่ เดือนก็จะครบแล้วนะคะ ครบ หนึ่ง ปี แต่ว่าเนี่ยมันมีกำไรแล้ว เพราะว่านี่ลงทุน ถ้ารวมกับเว็บที่ลงทุนตัวใหม่ไป หกร้อย อีก สี่ ห้า เว็บ ก็คือลงทุนไปประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะคะ แต่ว่าตอนนี้คุ้มแล้วนะ คุ้มทุนแล้วคือได้กำไรมา หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนอะนะ เดี๋ยวนี้จะส่งลิงก์ไว้ข้างล่างใน ในเว็บ เอ่อ ใน Facebook ก็มีนะคะ ใน Facebook ก็มี ตัวนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะสนใจนะ ในการที่บอกว่า เออ มีเงินอยู่จำนวนหนึ่ง แล้วจะทำอะไรเนี่ย ก็บอกว่าตัวนี้คุ้มนะคะ คุ้มมาก เพราะว่าถ้ามันเป็นแอปพวกอะไรต่ออะไรอะ หรือว่าการพนันหรืออะไรคุณต้องไปเสี่ยงไง แต่ว่าตรงเนี้ย คุณมี มีความเสี่ยงน้อยกว่านะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการโฆษณานะคะ เป็นบริษัท อีโซอิก แล้วก็บริษัท LEAP นะคะ ร่วมกับ Google AdSense นะคะ อันนี้คุ้มมากนะคะ แล้วก็ใช้เวลาทำงานไม่นานด้วยค่ะ ถึงเงินจะเข้าน้อยๆ แต่เข้าทุกวันค่ะ แล้วแต่การลงทุนด้วย ถ้าคุณลงทุนน้อยมันก็เข้าน้อย แต่ถ้าเกิดคุณลงทุนประมาณ สองหมื่นห้าพัน คุณก็จะได้วันละประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทถึง สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวันค่ะ ซึ่งถือว่าโอเคมากถ้าคุณไปทำงานประจำใช่ไหม ถ้าคุณเริ่มต้นอะมันก็จะอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆทุกคน ยังไงช่วยกดไลค์กดคอมเมนต์ติดตามด้วยนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์คุยได้นะคะ ถ้าเกิดเห็นคอมเมนต์ก็จะตอบให้ทันทีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ